ธกสสาขาหนองเรือ พร้อมก้าวไปข้างหน้าด้วยบริการที่ทันสมัย ใส่ใจ และเข้าถึงได้ทุกกลุ่มลูกค้า
BAAC หรือธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร สาขาหนองเรือ ตั้งอยู่เลขที่ 443 หมู่ 1 ถนนมะลิวัน ตำบลหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น เรามีพื้นที่รับผิดชอบ 6 ตำบล ประกอบด้วย ตำบลหนองเรือ ตำบลโนนทอง ตำบลบ้านเมง ตำบลกุดกว้าง ตำบลโนนสะอาด และตำบลโนนทัน ภายใต้การบริหารโดย นายสนธยาชินอาจ ผู้จัดการสาขา พร้อมทีมงาน 19 คน ให้บริการ 3 ด้านหลัก ได้แก่ ด้านการเงิน ด้านสินเชื่อ และด้านบริหารทั่วไป มีลูกค้าเกษตรกรและบุคคลธรรมดา จำนวนทั้งสิ้น 39,581 ราย และนิติบุคคล 1,532 ราย ธกส สาขาหนองเรือ เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8นาฬิกา30 นาทีถึง 15นาฬิกา30 นาที ไม่มีพักกลางวัน รวมถึงเปิดให้บริการในวันหยุดตามนโยบายของรัฐ หรือช่วงภารกิจเร่งด่วนเพื่อรองรับความคาดหวังของประชาชน มีการเดินทางที่สะดวก สามารถเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ รถยนต์ส่วนบุคคล หรือรถจักรยานยนต์ มีป้ายบอกตำแหน่งชัดเจน บริเวณด้านนอกอาคาร มีพื้นที่สีเขียว น้ำพุ มุมที่นั่งพักผ่อน และมีการปลูกต้นไม้ยืนต้นเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน มีบริการรองรับผู้สูงอายุ ผู้ที่มีความต้องการเป็นพิเศษ สตรีมีครรภ์ ด้วยรถเข็น และทางลาดสำหรับรถเข็น โต๊ะบริการไร้สิ่งกีดขวาง และช่องบริการพิเศษ มีจุดบริการน้ำดื่มเพื่อรองรับผู้มาใช้บริการ ห้องน้ำแยกชายหญิง และสำหรับผู้ที่มีความต้องการพิเศษ เรามีช่องทางรับเรื่องร้องเรียนตลอด 24 ชั่วโมง ผ่าน call center ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ โดยผู้จัดการสาขา และศูนย์ปรึกษาหนี้นอกระบบ สาขาหนองเรือดำเนินงานตามมาตรฐาน GECC ศูนย์ราชการสะดวกอย่างเข้มข้น มีป้ายบอกทางภายในสำนักงาน รวมถึงระยะเวลาการให้บริการแต่ละธุรกรรมอย่างชัดเจน และสาขาหนองเรือได้ดำเนินกิจกรรม 5 ส สม่ำเสมอ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้า มีจุดคัดกรอง ให้คำแนะนำ จัดเตรียมเอกสารเบื้องต้น เพื่อลดความซับซ้อนในการขอรับบริการ เรามีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปรับปรุงกระบวนการทำงานผ่านกิจกรรม COPS ใช้นวัตกรรมแท็บเล็ตบริการลูกค้าตามนโยบายพักหนี้ เราจัดทำแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจ BCP โดยมีสาขาดอนโมง เป็นสาขาสำรอง และมีการฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินทุกปี พนักงานทุกคนอบรมผ่านระบบ e-learning การประชุมทบทวนภายในสาขา เข้ารับอบรมจากองค์กรภายนอก ช่องทางการให้บริการ 1. พนักงานให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ 2. ช่องทางออนไลน์ 3. ผ่านภาคีเครือข่าย เช่น ตู้บุญเติม เคาน์เตอร์เซอร์วิส ATM การประเมินความพึงพอใจ เก็บข้อมูล 2 ช่องทาง 1. จากแบบสอบถามผ่านระบบภายในของสาขาหนองเรือ ได้คะแนน 4.99 2. รับการประเมินความพึงพอใจจากบริษัทภายนอก ได้คะแนน 4.80
บริการรวดเร็วทันใจ เยี่ยม
รางวัลแห่งความสำเร็จปี 2567 1. รางวัลคุณภาพแห่งชาติ TQA 2. การบริหารจัดการดีเด่น 3. บริการดีเด่น 4. ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม 5. นวัตกรรมดีเด่น อนาคตและการยกระดับบริการ ธนาคารได้ศึกษาและพัฒนาโมเดล สาขานำร่อง เพื่อเพิ่มความสะดวก ลดต้นทุน ลดเวลารอคอย พร้อมตอบสนองผู้ใช้บริการได้ดียิ่งขึ้น ดังสโลแกนของ ธกส ที่ว่า ถ้าคุณได้สัมผัส คุณจะรัก ธกส BAAC The Way We Are.